ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาต่อตู้เชื่อมอีกครับหลังจากห่างหายไปนาน กับของ iWill นะครับ iWill MMA 200i นะครับก็คือ200 แอมป์นั่นเองตัวนี้จะมีระบบของ เขาเรียกอะไรนะก็จำไม่ได้กัน ตัวนี้แล้วก็มีแอมป์นะครับ10 ถึง 200ตัวนี้ก็แอมป์แท้เลยครับ นี้จะใช้เป็น วงจรของ full bridge นะครับ ทำงาน full bridge จะได้กำลังนะ แต่ MOSFET ต้องทนหน่อยนะ MOSFET เลยพวก IGBT ครับต้องดีๆเลยครับ ว่าทำงานกระแสค่อนข้างสูงนะ ของ output นะครับไอ้ตัวเนี้ยที่ผมเช็คก็คือเสียบปลั๊กแล้วไฟไม่ติด ไฟไม่ติดนะครับแต่เช็คไฟ300บนบอร์ดครับไฟ310 310หรือ300อะไรครับอยู่ที่แรงจ่ายแต่ละบ้านครับเช็คเนี่ยไอ้เนี้ยมันจะเสียบ ไอ้ขั้วเนี่ยมันจะเสียบตรงนี้ปึ๊บตอนแรกเปิดเครื่องมาครับ on switch เลยเสียบ เปิดปึ๊บไม่มีอะไรช็อตไม่มีอะไรเสียงอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีระบบป้องกันครับก็คือจะมีไอ เหมือน NGC เหมือนอะไรในตัวเนี้ย ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าห่างหายไปนาน มันเป็นตัวเหมือนตัวเวลามันโหลดหนักๆมันจะร้อนครับ จะร้อน มันเป็นคล้ายๆเหมือน soft start นั่นเอง ก็ให้โหลด เอาไฟจาก ไดโอด bridge ผ่านมันแล้วก็ แล้วถึงจะชาร์จลงสีนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการ spark ให้เกิดการ arc กันเอง เนี่ยก็จะมีวงจรอยู่ จรครอบตรงนี้ ปั๊บนี่คำนี้ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นดูจากสีนะครับตัวนี้เป็นบวก ไดโอด bridge อันตัวนี้ไปไดโอด bridge ปุ๊บ2ตัวแล้วก็ออกมา เข้าตรงนี้ อันนี้คือบวกครับบวกปกตินะครับ ปกติเราออกปกติแต่ไอ้ขั้วลบเนี่ยมันต้องมาผ่านรีเลย์ก่อน เมื่อเครื่องทำงานปกติรีเลย์จะ on ปุ๊บมันจะต่อตรงแต่ที่ไอ้มันมีตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเพื่อป้องกันครับเหมือนป้องกันว่าถ้า ตรงไอ้เนี้ยชุดเนี้ยช็อตปุ๊บไอ้ตัวเนี้ย มันจะร้อนก็คือมันจะโหลดลงตัวมันเองนะครับ มันจะโหลดลงตัวมันเอง ว่าจะร้อนสักพักมันก็จะพังพอพังปุ๊บ เครื่องก็เปิดไม่ติดแต่ตัวเนี้ยผมลองแล้วมันร้อนครับแสดงว่าไอ้ร้อนอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันต้องมีการช็อตกันเกิดขึ้น เนี่ย output นะครับ output ต้องมีการช็อตกันเกิดขึ้น แต่ถ้าผมลอยสายตัวนี้ออกแล้ววัดปุ๊บ300ออกแต่พอผมจิ้มลงบอร์ดครับ จิ้มลงบอร์ด เมื่อวัดปุ๊บเนี่ย ผมจะวัดให้ดู เมื่อผมจิ้มลงบอร์ดครับอย่างเงี้ย อันนี้คือ300ผมไม่ได้ on ไฟนะ ก็คือมันไม่ช็อตแต่ถ้าออกจากเนี้ยแล้วมาเข้าตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยมาเข้าเนี้ยปึ๊บเห็นไหมมันช็อตแสดงว่าพลาด ชุดนี้ช็อตนะครับผมก็ทำการวัดคอมเลย ถ้าเรารู้ว่า วัดคอมนี้ก็ได้ครับ นะ1ขา3เนี่ยเห็นไหมโอห์มมันต่ำนะครับเป็นโอห์มไหมนะ อันนี้เหมือนกันเนี่ยโอห์มต่ำแสดงว่ามี ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้นช็อตนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับวัดไปเลย ตัวนี้ก็หมุนดูนะครับผมก็ หมุนดู ผมก็เห็นแล้วแหละว่าเนี่ย อันเนี้ยก็คือมันระเบิดนะเราก็ทำการเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนดูชุด R นะครับว่าเวลาเปลี่ยนแต่เนี้ยมันถ้ามันระเบิดเงี้ยไม่มีอะไรมากเปลี่ยนแค่ชุดนี้ก็จบแล้ว หรือท้ายนี้ก็เปลี่ยนทั้ง สี่ด้านเลยครับเปลี่ยนสี่ด้านโละใหม่เลยจบแน่นอน ปัญหาที่ผมมองนะครับไอ้ของเจ้าเนี้ยที่มันพัง ไอ้เครื่องตัวเนี้ยที่มันพังนะมันไม่ได้ มันนึง นี่เลยหลักๆที่สายนะครับ หลักๆสายเลยเนี่ยว่าผมดูแล้วเหมือนมันหลุดนะดูสายดูจากการสายเริ่มดำนะครับ แต่นี่เลยครับตัวดีครับไอ้ตัวดีของเรานี่ จากการพังนะครับเนี่ยเห็นไหมมันหลวมเนี่ยเพราะว่าปลั๊กหลวมปุ๊บมันจะละลาย ประเด็นอะปลั๊กมันดีแต่ไอ้รูเสียบไอ้เนี้ยไอ้รูเสียบเนี่ยคือมันหลวมเสร็จปุ๊บ เมื่อทำงานให้ไอ้ตัวเนี้ยการทำงานไม่เสถียรเหมือนว่าไฟมันมาแบบกระเพื่อมกระเพื่อม เหมือนไฟ300มันวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงไอ้เนี้ยก็ทำงานหนักเลยเชื่อมอยู่ประมาณ200แอมป์เงี้ย ทำงานอย่างหนักเลยแต่ ต้นทางไฟไม่ดีหรือต้นทางกระเพื่อมแต่เอาพุทยังจ่ายได้อยู่แล้วเนี้ยมันก็เลยต้อง เหมือนมันผิดจังหวะมัน เหมือนว่ามันโหลดหนักนั่นเองเหมือนว่าไฟ300เงี้ยเหลือ280เหลือ260วิ่งขึ้นวิ่งลงแต่มันเร็วมาก สภาพก็ระเบิดตัวเองครับ ถ้าระบบ switching นะก็คือแนะนำก็คือไอ้ปลั๊กเนี่ยต้องดี ปลั๊กดีแล้วก็ปลั๊กที่เราเสียบต้องดีไอ้ปลั๊กอย่างเงี้ยต้องดีแล้วก็ระบบไฟต้องดี switching พังยากครับระบบ switching ของ พวกยี่ห้อเจ้าใหญ่ๆนะพังยากพังยากแต่ที่พังก็คือ ความสะเพร่าของ เจ้าของหรือ คนที่เอาไปใช้นะครับก็คือไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ไม่ค่อยเช็คพวกปลั๊กพวกอะไรเท่าไหร่ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับเปลี่ยนแค่ชุดนี้ ก็น่าจะทำงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูอีกทีในลงลึกในการเช็คนะครับสำหรับช่างที่ต้องการเช็คหรือต้องการตรวจสอบ ด้วยตัวเอง ก็ก่อนใส่นะครับว่าเราจะเช็คยังไง โอเคครับ